เตรียมตัวแข่งงานเพาะกาย PCA EP 7 ทำอะไรบ้างมาดูกันครับ สวัสดีครับ ผมแฟรงค์เองนะครับ วันนี้ผมก็จะมาบอกนะครับว่าหลังแข่งเสร็จนะครับผมทำอะไรบ้าง ก่อนอื่นเลยครับเรื่องตารางการฝึกนะครับมีอะไรบ้างนะครับผมเพื่อที่เตรียมตัวแข่งงานปีหน้านะครับหรือ 2026 นะครับวันที่1นะครับผมจะเปิดด้วยกล้ามเนื้อหน้าอกก่อนนะครับ เพราะว่าเป็นกล้ามเนื้อมัดด้อยของผมนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นกล้ามเนื้อหลังแขนนะครับ เป็นกล้ามเนื้อมัดหลักมัดรองนะครับ และเราจะปิดท้ายด้วยท้องนะครับในวันแรก ในวันที่2นะครับผมจะเปิดด้วยกล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้านะครับ ผมจะฝึกแบ่งเป็นกล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้าและต้นขาด้านหลังแบ่งเป็น 2 วันต่อสัปดาห์นะครับ และผมจะปิดท้ายด้วยน่องนะครับ วันที่3นะครับผมจะเปิดด้วยกล้ามเนื้อหลังก่อนนะครับ แล้วก็มาด้วยกล้ามเนื้อหน้าแขนนะครับ เป็นมัดหลักมัดรอง วันที่4นะครับผมจะกลับมาเล่นอกอีกครั้งนะครับเพราะอกผมด้อยผมจะเล่น2วันต่อสัปดาห์นะครับ และวันนี้จะปิดท้ายด้วยท้องเบาๆนะครับผมในวันที่5นะครับผมจะฝึกด้วยสะโพกและต้นขาด้านหลังเหมือนกันนะครับจะแยกฝึกกับต้นขาด้านหน้านะครับ ส่วนตัวที่แยกฝึกนะครับ เพราะว่าผม feeling ได้ดีกว่านะครับ และผมจะปิดท้ายด้วยน่องเหมือนเดิมนะครับ ในส่วนวันที่6นะครับเป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์นะครับ ผมจะเล่นกล้ามเนื้อไหล่นะครับ และต้นแขนด้านหน้านะครับผมแล้วก็ต้นแขนด้านหลังอีก1มัดนะครับ เป็นมัดกล้ามเนื้อมัดเล็กและปิดท้ายด้วยท้องนะครับ cardio นะครับผมก็จะ cardio ด้วย 150 นาทีต่อสัปดาห์นะครับ จะแบ่งเป็น 30 นาที 5 วันต่อสัปดาห์ก็ได้ หรือจะทำยังไงก็ได้ครับ ให้ครบ 150 นาทีต่อสัปดาห์ครับ EP ต่อไปนะครับ ผมก็จะมาบอกนะครับว่าต่อไปผมกินยังไงนะครับผม